เหี้ยแม่งกู โถคลิปแม่งตัดได้ไงวะไอ้สัตว์โอ้โหเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่ขาดไปเลย แม่งกูได้งานไอ้สัตว์กูได้เสื้อมึงเลย เสื้อมึงอะเสร็จกูแล้วไอ้สัตว์
เสร็จกลัวอะไรวะ
ไอ้แม่ก็รู้บอกแล้วว่าทุกอย่างจบวันที่ยี่สิบเก้า ไปงานบวชผม
เอาแม่ไปด้วยใช่ไหม
ไปหมดยังไงก็ต้องไปกูบอกแล้วเอง ไปหมดแล้วแม่ผมบอกแล้วพาไปเที่ยวพาไปสานฝันให้มันเสร็จ มึงไปบ้านกูเองแล้วมึงจะเชื่อมึงไม่หรอกทุกวันนี้มึงก็เชื่อแล้ว แต่กูอยากไปเห็นบ้านกูกูทำป้ายขึ้นมากล่องปันฝัน ทานฟรี กูไปให้หลวงตาหลวงตาที่ตั้งชื่อกูน่ะเจิม เออ แล้วเจิมให้กูเลยแล้วกูยังเก็บไว้ทุกวันนี้เป็นแค่ฟิวเจอร์บอร์ดนะเว้ย
อืม
เออยังเก็บไว้ทุกวันนี้แล้วเสื้อที่กูบอกมึงว่าเสื้อสีชมพูอ่ะ กูอยากใส่ถุงอ่ะก็คือเสื้อที่งานแต่งมึงอ่ะถูกป่ะ เสื้อที่กูเสียน้ำตาไงให้เพื่อนอ่ะเข้าใจป่ะดีใจกับเพื่อนอ่ะเอางี้ดีกว่า กูจะเก็บตัวนั้นไว้ใส่กรอบไงประมูลเนี่ยเข้าใจป่ะ กูบอกมึงว่าทุกอย่างจะต้องเป็นประวัติศาสตร์ถูกไหมเพื่อนทุกอย่างจะต้องเป็นประวัติศาสตร์แล้วลงจารึก มึงเชื่อกูยังมึงเห็นภาพไปยังเพื่อน มึงจะขี่เบนซ์ไหมเป็นงานเป็นงานบวชกูอ่ะ กูตอนนี้กูได้เสื้อแล้วตอนต่อไปกูจะเอารถ รถคือ ลบคำครหาไอ้เฮียแบงค์คือไม่ใช่คำครหาหรอกคือความที่มันติดลบอยู่ถูกป่ะกูคิดบวก ทุกคนคิดลบให้กู ไอ้แบงค์คิดลบให้กูอยู่ตอนนี้ ทีนี้กูต้องการไม่เอา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กูบอกมึงกูต้องเอาร้อยนึง <coughs> ไอ้แบงค์ก่อนจะกลับบ้าน <coughs> กูเดินไปคุยกับแบงค์ รถมึงแม่งโคตรสวยแล้วกูโคตรชอบไอ้เฮียแบงค์โคตรหล่อมึงเห็นป่ะ แม่งยิ่งตอนขับมอเตอร์ไซค์นะโอ้โหมึงเห็นน้องไหมเพื่อนมึงไหมหล่อป่ะ แล้วไอ้แบงค์มางานบวชมึงอ่ะไม่ได้ทำให้มึงอายอายขายขี้หน้าเขาด้วยถูกไหมเพื่อนมันรักษาเครดิตมึงแต่งตัวให้ให้เกียรติมึงถูกไหม ใครโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้แบงค์โคตรเท่งาน ขับรถเท่สุดเอาสิเอางี้ดีกว่า ไอ้แบงค์เด่นสุดอ่ะกูบอกแล้วทีมเราทั้งทีมอ่ะเด่นเด่นสุด เออตอบมึงอะเด่นไปแล้วไงงานแต่งอ่ะต่อไปนี้คือกู เข้าใจป่ะกูให้มึงไปแสดงความยินดีกับกู แค่นั้นแหละ <laughs> มึงเตรียมมึงวางแผนไว้เลยเพื่อนมึงอยากจะมึงต้องว่างงานให้กูทันทีอ่ะ มึงต้องเคลียร์งานของมึงให้จบ เคลียร์ให้จบเลยนะเว้ยคือลูกน้องมึงทุกคนที่มึงเลี้ยงมันเนี่ยเอาไปให้หมดทุกคนนะ
เอ้ยแล้วใครจะทำงานแล้ว
กูบอกมึงว่ามึงให้มึงเคลียร์งานให้จบบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งผมยังหยุดนะครับอาทิตย์หน้าผมหยุดนะครับพี่
ไม่ได้บอกถ้าอย่างนั้นไม่ได้ถ้ากูไปลูกน้องกูต้องไม่ไปถ้ากู
ก็แล้วแต่
หยุดหมดไม่ได้
ไม่ไป ถ้ากูไม่ไปลูกน้องกูไปอย่างนั้นได้
มึงทำงานอาทิตย์นี้ถูกไหมเพื่อน
งานกูมีตลอดมึงก็ต้องเข้าใจ
กูรู้ว่างานมีตลอดเอาเอามึง
มึงจะปิดร้านไม่ได้
เออแต่ให้คนอยู่ ต้องให้
มันต้องมีคนทำงานไงงานมันต้องเดินต่อไป
แล้วใครจะเดินงานไม่เป็นไรหรอกมันมีงานกูกูจัดงานอะไรวันถูกป่ะ กูกูจัดการอะไรวันไม่เป็นไร ก็มึงจะให้ลูกน้องอยู่ใช่ไหม
ลูกน้องอยู่
อ่าโอเคตามนั้นตกลงตามนั้นเพื่อนจบนะปัญหามึงจบแล้วนะ
เออ เออ
เออมึงคือจบปัญหาแล้วต้องขอแค่มี
มึงจะแห่กันไปหมดไม่ได้แล้วใครจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว
อ่าโอเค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 ก็คือถ้าลูกน้องอยู่มึงจะจบแล้ว โอเคโอเคกูจัดการให้แล้ว ปัญหามึงหมดแล้วนะปัญหามึงหมดแล้ว ปัญหาหมดแล้วมึงต้องการลูกน้องเพิ่มใช่ไหมเอ
ไม่ต้องตอนนี้กูก็รับแบกหนักอึ่งแล้ว
เหรอ
กูต้องจ่ายเดือนหนึ่งเจ็ดแปดแสนไอ้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นน่ะ
เออ
พวกมันนั่งเนี่ยมึงเห็นไหมพวกมันทำอะไรกันอยู่นะเห็นไหม
แม่งไม่เคยคิดถึงกูเลยไอ้เหี้ยแม่งยังคิดถึงตัวเองอยู่เลยไอ้สัส
กูรู้งานมันต้องเดินต่อไป
มึง มึงลองคิด มึงลองคิดถึงงานกูดิเอกูบอกว่าเงินลงศพอ่ะตั้งเก้าโลงนะเพื่อน มันจะสานฝันให้คนสักคนหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ เออมึงน่าจะมองแล้วคิดถึงกูบ้างนะเว้ยมึงคิดถึงงานกูดิ
มึง ไม่ใช่อ่ะถ้ามึงแหกกันไปหมดมันจะเป็นยังไง
กูเข้าใจแล้วกูกูบอกว่า
มึงมามึงมาหากูมาคนเดียวนะ
กูบอกแล้วไงว่าปัญหาของมึงจบไปแล้วคือต้องการลูกน้องอยู่ถูกไหม
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันมันมัน
ก็กูเคลียร์ปัญหาให้มึงแล้วไง
กูไม่ใช่ต้องการแต่มันต้องอยู่
เออมันต้องอยู่มันก็ถูกกูทำถูกไหมนะเพื่อน
ก็ถูกแล้วไง
เออก็ถูกแล้วไงเราก็ถูกแล้ว
ไม่แล้วงานมึงเนี่ยมึงจะให้กูไปวันงานหรือให้มึงไปก่อน
เออ ไปก่อนอยู่แล้ว
ไปก่อนไปเตรียมงานอะ
เออไม่ใช่ไปเตรียมงานไปเที่ยว
กูก็ต้องหยุดหลายวันถูกไหม
ถูกก็กูบอกแล้วว่ามันมีเวลาเนี่ยอย่างวันนี้วันอังคารถูกไหม ยังมีเวลาทั้งอาทิตย์เนี้ยไม่จะเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้แล้วแต่มึงเลยขอแค่มึงเคลียร์งานให้จบ เคลียร์งานกับลูกค้าด้วยกับลูกน้องเนี่ยหมายถึงว่ากูอยากให้ลูกน้องไปด้วย
วันที่ยี่สิบเก้าวันอะไร
มันไม่ได้หรอกคนไปอะกู
ไม่รู้คือมึงเคลียร์ไปหมดมึงกูให้มึงเก็บเวลาเคลียร์ไงเพื่อน
มันไม่มีคำว่าเคลียร์บล็อกงานอะมันมีตลอดกูไม่ได้รับงานเป็นเดือนมึงถูกเปล่า
กูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วลูกค้ากูโทรมาวันนี้ใครจะทำงานวะ
ก็กูเข้าใจแล้วลูกค้าไม่มีวันนี้พี่ครับวันนี้ผมปวดขี้ ไม่มี